ดำเนินการเรื่องหมุด ไปสำรวจนะฮะว่าหมุดนี่ตกลงมันอยู่ตรงไหน
อ่า
แล้วก็คุณวีระเองก็ได้รับการแต่งตั้งจากทางกองทัพให้เป็นผู้สังเกตการณ์ด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น 17 นี้ก็คงจะรู้แล้ว
อ่า
ว่าความจริงแล้วบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วเนี่ย มันอยู่ในประเทศไทยจริงหรือเปล่า นะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมก็เชื่อว่าหมุดตอนนี้มันอยู่ใน แผนที่ประเทศไทยอ่ะแล้วบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็อยู่แต่เพียงแต่ว่าทางกองทัพเขา ทำตามไอ้ปฏิญญาไอ้ข้อตกลง JBC นะครับก็เลยจะเข้าไปดูซึ่งคุณวีระก็จะได้เป็นตัวแทนประชาชนเข้าไปร่วมสังเกตการณ์กับกองทัพ ของไทยกับแล้วก็มีทางกัมพูชาด้วยซึ่งไอ้แบบนี้ผมเชื่อว่า ไอ้เขมรเนี่ยมันเบี้ยวเราไม่ได้แน่ นะครับเพราะทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวเรารอชมวันที่17
อ๋อนี่ครับได้รู้จริงเลยนะครับคนที่อึดอัดนี่จากพลเอกรังสีเลยนะครับเพราะว่ามีข้อตกลงกันอยู่อย่างนี้ก็ ค่อยโล่งใจและปราสาทตาควายล่ะตอนแรกบอกยึดได้ ตอนนี้ออกมาเขมรกั้นรั้วแล้วอยู่ในปราสาทเลย
ครับ
แล้วเราก็จะเอาคนขึ้นไปเอากันเนี่ยมันจะไหวเหรอ
คือเหตุการณ์ตาควายเนี่ยผมจะย้อนหลังไปนะครับ
ครับ
คือในคืนที่เรามีการปะทะอย่างหนัก จากการระหว่างการประชุมที่มาเลเซียซึ่งตอนนั้นทรัมป์โทรมาให้หยุดยิงอันวาจัดประชุมคุณภูมิธรรมก็ไปในฐานะรักษาการนายก ก็มีการตกลงกันนะครับว่า เป็นการหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วหลังเที่ยงคืนใครอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น เหตุการณ์มันกลับกลายเป็นว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันส่ง BSQ เข้ามาเป็นหมื่นคน ที่ตาควายแสดงว่ามันมีการสมรู้ร่วมคิดกัน นะครับเพราะว่าการยึดตาควายได้เนี่ยผมเชื่อว่าฮุนเซนมันก็จะไม่ออกเพราะตามข้อตกลงบอกว่าใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นหลังเที่ยงคืน
แน่นอน อยู่ตรงนั้นใช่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 
นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย ตรงตาควายเนี่ยปราสาทเนี่ยมันอยู่บนสันเขา
อืม
ตามข้อตกลงคือถอยกันไปคนละ50 เมตรแต่ว่าคืนนั้นเนี่ยการที่เขมรเนี่ยมันส่งกำลังเข้ามาเยอะเพราะมันบุกมาที่เดียวเลย
อืม
มันยึดเนิน350ได้ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าภูมิประเทศสูงข่ม คือได้เปรียบอะต่อการตรวจการหรือการใช้เครื่องอาวุธยิงใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดมีการปะทะอีกรอบหนึ่งอะ ไอ้เนิน350เนี่ยมันอยู่ในแผนของเราอยู่แล้วซึ่งไม่เกิน15 นาที
อืม
รับรองว่ากำลังตรงนั้นอะหายหมด
อ๋อ
นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องยุทธวิธีอะไรเราอย่าไปพูดเลยเพราะว่ามันเป็นความลับทางราชการแล้วก็พูดไปแล้วเราเสียเปรียบ
ความลับ ใช่
นะครับซึ่งเรายังไม่เสียหรอก เพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่จบอะสงครามตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่จบนะเพียงแต่ว่าพักรบ แต่พร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อเพราะว่าผมเชื่อว่ากัมพูชามันต้องละเมิดข้อตกลงเราแต่ประเด็นว่าเมื่อมันละเมิดข้อตกลงแล้วเนี่ยผู้นำเราเนี่ยกล้าประกาศยกเลิกปฏิญญาที่ไปเซ็นไหมกล้ายกเลิก IGBC 13 ข้อที่มาเลเซียหรือเปล่าหรือแม้ทั้ง MOU 43 44